ตอนที่ 30เมื่อครู่ท่านมิได้พูดหรือว่ากลัวเสี่ยวเวยจะชนท้องท่านมิใช่หรือ ท่านแม่ก็ใกล้จะคลอดแล้วด้วย ข้าจึงอยากจะขออนุญาตพาเสี่ยวเวยไปกลับกับข้าด้วย ท่านจะได้มิต้องกังวลเรื่องที่เสี่ยวเวยจะชนท้องท่านอีก น้องสาวคนเดียวข้าดูแลได้ อาจิ้น ที่เจ้าพูดแบบนั้น หมายความว่าอย่างไรหรือ เจ้ากำลังจะโทษพวกเราหรือ แล้วเจ้าก็เหมือนจะพากันหนีออกจากบ้านอย่างนั้นแหละ ข้ามิกล้าขอรับ เจ้ามิกล้าหรือ ผู้ใดจะอย่างรู้ว่าในหัวเจ้ากำลังคิดเรื่องใดอยู่ สมกับเป็นลูกชายของนาง ที่มีความผิดชั่วร้ายปิดซ่อนเอาไว้ อ่านตำราเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะฉลาด แล้วจะเรียนไปเพื่ออะไรหรือ ในเมื่อเจ้าเรียนไม่รู้เรื่องเช่นนั้น ท่านพ่อ ในเมื่อพวกเจ้าอยากพาน้องเจ้าไปด้วยนะ ก็พาไปเสีย แล้วมิต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก ไม่ว่าพวกเจ้าจะมีชีวิตเช่นไรในอนาคต ข้าก็มิได้คิดจะใส่ใจ ท่านพ่อ เฮ้ย งั้นฟาร์มทางใต้ก็เป็นของพวกเจ้า และในอนาคตไม่ว่าลูกของเจ้าจะเป็นตายร้ายดีเช่นไรเจ้าก็จะมิใส่ใจใช่หรือไม่ ขอรับ ข้ามิคิดสนใจ ข้าตั้งใจจะขับไล่พวกเขา พวกมันออกไป ให้พวกมันไปให้พ้นๆเสียตอนนี้ นี่แหละดีแล้ว แต่ไม่คิดว่าตาแก่นั่นจะยกฟาร์มให้มัน ท่านปู่ขอรับ อย่าได้คิดโกรธปู่เลย พวกเจ้าก็รู้ดีว่าบ้านนี้ละเลยพวกเจ้าสองพี่น้องไปมากเพียงใด แต่จงจำเอาไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเจ้าสองคนก็ยังคงเป็นคนของตระกูลหลิน และฟาร์มแห่งนั้น ปู่จะยกให้พวกเจ้า จงใช้ชีวิตให้ดี อย่าได้กังวลเรื่องอื่นอีกเลย และเจ้าต้องดูแลน้องให้ดี ส่วนค่าสินสอดของเสี่ยวเวย ปู่จะเก็บสำเนาเอาไว้ให้ ขอรับ ท่านพ่อทำแบบนี้ไม่เกินไปหรือ ตั้งแต่โบราณพ่อแม่จะเป็นคนดูแลเรื่องการออกเรือนของลูกๆ ทั้งอาจิ้นและเสี่ยวเวย ก็ให้พวกเราเป็นคนจัดการเองไม่ดีกว่าหรือ ไม่เช่นนั้นจะมีพ่อแม่ไว้ทำไมหรือ ท่านพ่อ ท่านจะให้ปล่อยให้สองคนนั้นหาคู่ครองเองได้อย่างไร หากให้พวกเขาเรื่องคู่ครองเองคงจะไม่พ้นโดนหลอก แล้วพวกเจ้าเคยสนใจด้วยหรือ